กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ King arthur นั่นเองนะฮะสำหรับ วิธีโหลดซอฟต์นะฮะผมทำได้แล้วนะฮะ ก็ตอนแรกทำตั้งนานไม่ต้องต่อ VPN เลยครับผม มันมีไฟล์ APK ตัวหนึ่งมานะฮะก่อนจะไปดูวิธีการโหลดการเล่นนะฮะชั่วครู่ชั่วคราวนะฮะ ฝากร้านเติมเกมนะโอท็อปอัพนะฮะเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจท่านแน่นอน มีทุกเกมให้ท่านเลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกมในโตไทยใหญ่ๆมีหมดนะฮะ Free Fire Genshin Impact ROV Call of Duty นะฮะ แล้วก็ตอนนี้กระแสนิยมมันจะเป็น Harry Potter นะฮะ Outer Plane Damien Sega นะฮะแล้วก็ดาบพิฆาตอสูรมีหมดทุกแพ็คนะฮะ แล้วก็ทักไปที่เพจได้เลยจะเติมเกมอะไรก็ ทักไปที่แอดมินจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะยังไงก็สะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจท่านแน่นอนนะฮะ มาดูวิธี <coughs> ที่เล่นได้แบบนี้นะฮะ ก่อนอื่นไม่ให้เสียเวลานะฮะ ท่านต้องโหลดนะNox Player 12 เนาะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผม นี่จะเล่นได้แบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหมแต่บางทีมันจะบั๊กแบบคือมันเป็นโปรแกรมจำลองเนาะ มันยังไม่ใช่ PC ตัวเต็มมันยังไม่มา อันนี้เราไม่ต้องไปต่อ VPN ให้เสียเวลาเลยนะผมเนาะก็จะเป็นดาวน์โหลดไฟล์ปกติเลยนะฮะ วิธีแรกนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ ผมจบฉากนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะคาราคาซังนะฮะปรับมุมกล้องตรงนี้ได้นะฮะ นี่แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะแต่แบบนี้มันจะบักหน่อยนะ แบบนี้โอเคกว่านะ แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่เล่นได้แน่นอนเนี่ย เล่นรอ PC ก็ได้นะครับ นี่ภาพแบบนี้เลย แต่ก่อนเข้าเกมมันจะมีอาการบั๊กนะจะขึ้นแบบว่าอันนี้ไม่รองรับ ไม่ต้องห่วงนะแล้วกดโอเคโอเคแล้วก็ถ้ามันเด้งออกก็กด เข้ามาใหม่เพราะว่า โปรแกรมมันจะรันเนาะมันยังจำ โปรแกรมไม่ได้นะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวกว่าจะเปิดกระช้าได้โคตรนานนะผม ทำยังไงวิธีโหลดนะฮะก็อันดับแรกเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้ไว้ให้นะ อันดับแรกเลยโหลดลิงก์นะฮะ ผมจะเขียนว่าไฟล์ APK มา นี่ อันดับแรกโหลดโปรแกรมจำลองนะฮะ Nox 64 บิต 12 นะฮะผม กดโหลดตรงไหนตรง Windows นะฮะขวามือมองดีๆนะฮะจะมีขวามือนะฮะ ขวามือกดที่ Windows นะฮะแล้วก็ ดาวน์โหลดมาเลยเห็นไหม จะขึ้นดาวน์โหลดนะครับผม พอดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็โคลนนิ่งนะฮะ โคลนนิ่งWindows 62 บิต 10 มาขึ้นมาเนาะ เสร็จแล้วนะฮะ มาที่ตรงนี้นะครับผม เห็นใช่ไหม ตรงนี้ผมขอแนะนำว่าอย่ากดตรงนี้นะไอ้สีฟ้าให้กดกากบาทไปมันจะเป็นไวรัสนะฮะหรืออะไรสักอย่างแฝงมาเนาะ เป็นตัวดาวน์โหลดแฝงมาก็ให้กดกากบาทเล็กๆนี่ออกไปนะแล้วเลื่อนลงมา มันจะเป็นไฟล์ APK นะผมแถวๆข้างล่างนี่แหละ ให้กดอันที่ไม่ใช่ PC นะที่เขียนว่า APK แต่ว่าอันเนี้ยมัน ผมกดแล้วไง ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เนาะ มันจะมีฝั่งซ้ายมือนะครับมันจะเป็นรูป King Arthur แบบนี้แหละ ให้โหลดคำว่า APK นะฮะ มันจะไม่ใช่หน้าอย่างนี้นะ ต้องรูดลงมาก่อนรูดลงมารูดลงมามันจะอยู่ซ้ายมือนี่แหละ มันจะมี2อัน PC กับ APK ให้โหลด APK เสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งมาเป็นหน้านี้ นี่จะเด้งมาเป็นหน้านี้แล้วก็โหลดลงมา แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับผม พอกดดาวน์โหลดมาก็จะเป็นไฟล์ APK เลยครับผมแล้วก็เอาไปติดตั้งใน Nox Player 12 นะฮะพอติดตั้งเสร็จนะก็จะ เข้าเกมได้เลยนะครับผม เข้าใจอยู่เนาะ อย่ากดอะไรที่มันเด้งมาตะกี้นะครับผมกดกากบาทออกไปสีฟ้าเนี่ย มันกลับไปดูไม่ได้ผมไม่รู้เป็นไร เนี่ย เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ใช่หน้านี้นะถ้ากดเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นอีกหน้าหนึ่งก่อน แต่ว่ามันจะมีให้เลือกเลื่อนลงมาอย่างเงี้ยนะเลื่อนลงมาเลื่อนมาจะอยู่ซ้ายมือนะฮะ เนี่ยมันจะอยู่ซ้ายมือแบบเนี้ย ก็ให้เลือก APK นะผมอย่าไปเลือก PC นะ เสร็จปุ๊บมันจะมาหน้านี้แหละนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาดาวน์โหลดตรงนี้เลยแล้วก็ เอาไปแตกไฟล์ใน Nox Player แค่นั้นเองครับ แล้วก็จะเข้าเกมมา เข้าเกมมาก็จะ บักๆอย่างนี้แหละนะฮะ แต่ตัวอื่นมันเล่นไม่ได้เลยเล่นได้ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ จะบักๆอย่างนี้แหละ โปรแกรมจำลองอื่นมันจะเข้าไม่ได้เลยแต่อันนี้เข้าได้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดู gameplay กันต่อเนาะ อ้าวมองไม่เห็น <laughs> อ๋อนี่ไงมีอันเดียว อันนี้ผมก็ปรับ สุดแล้วมันได้แค่นี้เนาะ นี่ไงมันจะบั๊กๆหน่อยนะแต่ว่าก็ยังเล่นได้ ดีกว่าเล่นไม่ได้เลยเนาะ อันนี้ก็ ไม่ต้องไปโหลด VPN ต่อ VPN ให้เสียเวลานะครับผม หาตั้งนานเลยแม่งกว่าจะเจอ APK ตอนแรกเจอแต่เป็น APK ไฟล์กระดาษนะใช้ในมือถือได้อย่างเดียวนะ อันนี้ใช้ได้แล้ว ถ้ามันเด้งออกก็เข้าใหม่เด้งออกเข้าใหม่ฮะ ถ้าไม่ให้เข้ากดโอเคเรื่อยๆแล้วก็รอสักครู่นะมันก็จะโหลดได้ นะจะบักๆหน่อยไม่เป็นไรนะอันนี้ก็ยิงลูกหินผมจำได้อยู่นะง่ายๆ ก็จุดรีก็โอ้นานมากนะฮะ ประมาณกว่าจะให้ดึงดาบก็นานอยู่ นี่อันนี้ตัวแจกนะครับผม ส่วน tier list เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะอันนี้มาสอนวิธีการโหลดก่อนเนาะ เดี๋ยวผมดูก่อนบางคนเข้าไปโคลนนิ่งไม่ได้เนาะ ถ้าโหลดมาเป็น Nox 12ก็จะเป็น Nox 12เลยครับผม เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อน เวลาโคลนก็เลือกที่ Nox แล้วก็ multiplayer นะครับผม อ้าวไม่ใช่ นี่อันนี้ครับผม ที่ผมเล่นอยู่เห็นไหม มันเป็น Android 12 เห็นไหมเราโคลนนิ่งมานะฮะ มันจะมีธรรมดา Nox 7 Nox 9 Nox 12นะอันนี้ก็ที่เราโคลนนิ่งก็เพิ่มเครื่องจำลองแค่นั้นแหละนะฮะ กดเพิ่มเครื่องจำลอง มันก็จะขึ้นมาให้เลือกเนาะ ไม่ยากนะฮะ ก็ประมาณนี้ สำหรับคนที่ อยากเล่นนะฮะเดี๋ยวผม stream พรุ่งนี้นะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็สอนนะฮะตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาดู tier list กันพรุ่งนี้เช้านะฮะ เกมนี้สนุกนะสำหรับ ถ้าคนชอบก็สนุกอ่ะมันเก็บของเดี๋ยวมีระบบฟาร์ม บอสตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยเยอะไปหมดนะฮะ ก็เล่นไปก่อนเนาะบางคนก็ มันจอขาวบักๆก็ไม่เป็นไรฮะเล่นไปก่อน เดี๋ยวต้องเดินหา ไปไหนแล้วเนี่ย ไฟทางซ้ายนี่ก็เจอตัวใหญ่ๆช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ยังรีไม่ได้เนาะ มันดีเดี๋ยวเรารอ PC นะฮะมันจะได้ไม่บั๊ก อันนี้โปรแกรมจะลองยังมีภาพบางภาพที่มันยังไม่รันเนาะ ก็ยังดีกว่าไม่มีเล่นอ่ะ <laughs> ก็มาใช้โปรแกรมจำลอง เล่นอันนั้นก่อนแล้วกันเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าเล่นรีไอดีทิ้งไว้นะฮะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก่อนจะมีส skill นู่นนี่นั่นเนี่ยหลายๆรูปแบบ นี่ มันก็จะสอนเนาะ นี่ป้องกันหนึ่งตัวนะฮะ นี่ดาบ Excalibur นะฮะ ผมก็นั่งรอตั้งนานนะฮะรอเล่นแทบตายนะฮะ ไม่มี พอดีมาเจอเว็บนี้เนี่ยโอ้โห ตอนแรกฝรั่งมันบอกเล่น Nox Player ไอเราก็ต่อ VPN หาตั้งนานแม่งเล่นไม่ได้นะ ว่าเราหา APK ไม่ได้มีแต่ไฟล์กระดาษ เดี๋ยวปรับภาษาด้วยนะฮะมีภาษาไทยนะผม นี่ game setting นะ ภาษาปรับตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปปรับนะฮะแป๊บนึง มันจะมีภาษาไทยนะครับผม เดี๋ยวจบด่านนี้ก่อนนะฮะ ทุกตัวมีประโยชน์นะแต่ว่ามี tier ก็ดีนะฮะแล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวเขียวแต่ tier ดีมากนะ มันกด skip ข้าม gauge mana ได้นะเราเอาตัวอื่นใช้ skill ได้นะ นี่เป็นไง หล่อเท่ แต่ฉากมันก็มัน run ฉากอยู่เนาะ มันก็จะ bug ๆหน่อย ภาพไม่ขึ้นบ้างนะ เดี๋ยวรับประกันเล่นได้แน่นอนนะถ้าใช้ Nox Player 12 เนาะ เดี๋ยวนะปรับภาพ Account เนี่ยผมเล่นเกตก่อน ค่อยผูกบัญชี นี่ภาษาเนี่ย เฮ้ย ภาษาไทยยังไม่เข้าว่ะ มันต้อง store ไทยถึงจะมีภาษาไทยครับเวรกรรม ซอฟต์รัดภาษาไทยยังไม่เข้าเวรกรรมเลยเนี่ยดูดิ โอ้โหเวรเอ้ย60ภาษาไทยยังไม่เข้านะฮะดูดิ ซอฟต์รัด ใน Steam ก็ยัง Steam มันยังบอกเลยว่ามีภาษาไทยนะมีหลายภาษาแต่อันนี้ภาษาไทยไม่เข้าอ่ะ ไม่เป็นไรนะภาษาไหนเล่นได้หมดนะ ดูตัวลอย ก็ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยใครอยากเล่นก็ทำตามที่ผมบอกแล้วกันนะเจอใน Steam นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับผม